ยิ่งพยายามมากก็ยิ่งเสี่ยงมาก ถ้ามองจากมุมของคนที่มีกรอบคิดแบบตายตัว ความพยายามมีไว้สำหรับคนที่มีข้อบกพร่อง และเมื่อรู้ว่าตัวเองมีข้อบกพร่อง คนเหล่านั้นก็จะลองพยายามทำอะไรบางอย่าง เพราะไม่มีอะไรจะเสียแล้ว แต่ถ้าคุณเกิดมีชื่อเสียงขึ้นมา โดยที่ไม่มีข้อบกพร่องใดๆ ถ้าคุณถูกมองว่าเป็นอัจฉริยะ มีพรสวรรค์หรือเก่งมาตั้งแต่เกิด คุณก็มีหลายอย่างที่ต้องเสีย เพราะความพยายามอาจลดค่าของคุณได้ นัจจา ชาลโน โนเนนสเบิร์ก แจ้งเกิดในฐานะนักไวโอลินครั้งแรก ตอนอายุ 10 ปี
โดยการร่วมแสดงกับวงฟิลาเดลเฟียออเคสตรา แต่พอเธอเข้าเรียนที่โรงเรียนดนตรีจูลีอาร์ดกับครูสอนไวโอลินชั้นนำอย่างโดโรธี ดอลเล่ เธอก็ค้นพบว่าตัวเองมีนิสัยแย่ๆอยู่หลายอย่าง การวางนิ้วกับการจับคันชักของเธอดูเงอะงะ แถมยังจับไวโอลินไม่ถูกตำแหน่ง แต่เธอกลับไม่ยอมเปลี่ยนนิสัยเหล่านั้น ผ่านไปแค่ไม่กี่ปี นักเรียนคนอื่นก็เริ่มไล่ตามเธอทัน บางคนถึงขั้นแซงหน้าเธอไปเลยด้วยซ้ำ และเมื่อเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นตอนปลาย เธอก็ต้องเผชิญกับวิกฤตความมั่นใจ ฉันเคยประสบความสำเร็จ หนังสือพิมพ์พากันเขียนถึงความเป็นอัจฉริยะของฉัน แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนเป็นคนล้มเหลว อัจฉริยะรายนี้กลัวการพยายาม สิ่งที่ฉันต้องเอาชนะก็คือ ความกลัว ฉันกลัวที่จะพยายามและต้องเผชิญกับความล้มเหลว เวลาไปแข่งคัดเลือก ถ้าฉันไม่พยายาม ไม่เตรียมตัว และไม่ฝึกฝนให้หนักที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วผลปรากฏว่าฉันไม่ชนะ อย่างน้อยก็ยังมีข้อแก้ตัว ไม่มีอะไรยากไปกว่าการต้องพูดว่า ฉันทุ่มสุดตัวแล้ว แต่ยังไม่ดีพอ ความคิดที่ว่าแม้จะพยายามแล้ว แต่ก็ยังล้มเหลวเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุด ของคนที่มีกรอบคิดแบบตายตัว เพราะมันทำให้พวกเขาไม่มีข้ออ้างว่าทำไมถึงล้มเหลว และความกลัวนี้ก็ตามหลอกหลอนซาเลโน โนเซนสเบิร์ก จนเธอไม่อยากทำอะไรทั้งสิ้น เธออาการหนักจนถึงขั้นไม่เอาไวโอลินไปเรียน แต่แล้ววันหนึ่ง หลังจากที่พยายามอดทนและทำความเข้าใจมานานหลายปี ครูเดเล่ก็บอกเธอว่า ฟังนะ ถ้าสัปดาห์หน้าเธอไม่เอาไวโอลินมา ครูจะโยนเธอออกจากชั้นเรียน ซาเลโน โนเนนสเบิร์ก คิดว่าครูล้อเล่น แต่ครูเดเล่ลุกขึ้นจากโซฟา และพูดกับเธออย่างใจเย็นว่า ครูไม่ได้พูดเล่นนะ ถ้าเธอจะทิ้งพรสวรรค์ที่มีแล้วก็ ครูไม่อยากสนับสนุนให้เธอทำแบบนั้น เธอทำเรื่องไร้สาระมานานพอแล้ว ทำไมความพยายามถึงน่ากลัวขนาดนั้นล่ะ มีเหตุผลอยู่2ข้อด้วยกัน ข้อแรก คนที่มีกรอบคิดแบบตายตัวมองว่า อัจฉริยะตัวจริง ไม่จำเป็นต้องพยายาม การพยายามทำให้ความสามารถของคุณแปดเปื้อน ข้อ 2 อย่างที่ซาลโน โนเนนสเบิร์กบอกคือ ความพยายามทำให้คุณหมดข้อแก้ตัว ถ้าไม่พยายาม คุณก็พูดได้เสมอว่า ฉันน่าจะ
แต่ทันทีที่พยายาม คุณก็ไม่สามารถพูดแบบนั้นได้แล้ว มีคนเคยบอกฉันว่า ฉันน่าจะโด่งดังได้เท่าโยโย่หมา ซึ่งเป็นนักเชลโลชื่อดัง แต่ถ้าเธอพยายามจริงๆ เธอคงไม่พูดแบบนั้นแน่ ชาลโน โนเนนสเบิร์กกลัวว่าครูเดเล่จะเลิกสอนเธอ ในที่สุด เธอก็ตัดสินใจว่าการพยายามแล้วล้มเหลว อย่างตรงไปตรงมา ก็ยังดีกว่าจุดที่เธอยืนอยู่ตอนนี้ เธอจึงเริ่มฝึกกับครูเดเล่เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันที่กำลังจะมาถึง นี่เป็นครั้งแรกที่เธอทุ่มสุดตัว สุดท้าย เธอก็ได้รับชัยชนะ ตอนนี้เธอบอกว่ามีเรื่องหนึ่งที่ฉันรู้อย่างชัดเจนแล้วก็คือ คุณต้องทุ่มสุดตัวเพื่อสิ่งที่คุณรักที่สุด ถ้าคุณรักดนตรี คุณต้องพร้อมจะสู้สุดชีวิต ความกลัวที่จะพยายามยังเกิดขึ้นได้ในความสัมพันธ์ด้วย ลองอ่านเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับอแมนดา สาวน้อยพราวเสน่ห์และมีชีวิตชีวาดูก็ได้ ฉันมีแฟนเพี้ยนๆหลายคน เรียกได้ว่าเยอะมากเลยค่ะ มีตั้งแต่แฟนที่พึ่งพาไม่ได้ ไปจนถึงแฟนที่ไม่คำนึงถึงความรู้สึกของคนอื่น คาร่าเพื่อนสนิทของฉันมักพูดอยู่เสมอว่า หาแฟนดีๆสักคนได้ไหม ราวกับเธอกำลังบอกฉันว่า เธอคู่ควรกับคนที่ดีกว่านี้ ต่อมาคาร่าก็จับคู่ให้ฉันกับร็อบ ชายหนุ่มจากที่ทำงานของเธอ เขาเป็นคนที่วิเศษมาก และไม่ได้เป็นแบบนั้นแค่วันแรกที่เจอกันด้วย ฉันชอบเขามาก ฉันคิดว่าให้ตายเถอะ เขาโผล่มาได้ถูกจังหวะพอดี เมื่อความสัมพันธ์ของเราเริ่มจริงจังขึ้น ฉันก็เริ่มสติแตก เขาชอบฉันจริงๆ แต่ฉันอดคิดไม่ได้ว่า ถ้าเขารู้จักตัวตนที่แท้จริงของฉัน เขาอาจโบกมือลาก็ได้ ฉันเอาแต่คิดว่าจะเป็นอย่างไร ถ้าฉันพยายามอย่างหนัก แล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้ เกิดไปได้ไม่สวยขึ้นมา ฉันไม่อยากเสี่ยงขนาดนั้น